สวัสดีค่ะที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านรับรอง VIP สำหรับลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการที่ดินจัดสรรนะคะ ท่านจะได้มาเจอกับ การต้อนรับที่แบบ
Wow.
VIP มากๆเลยและที่สำคัญนะคะ ท่านจะได้เจอกับเจ้าของที่ดินเจ้าของตัวจริงนะคะ ท่านสามารถเข้ามาพูดคุย มาเจรจามาต่อรองมาชื่นชม มาดูบรรยากาศดูภาพรวมของโครงการที่นี่นะคะ ว่าที่ดินนี้มีความสวยงามขนาดไหนนะคะ ที่ดินเรามีที่ดินแบ่งขายนะคะ แปลงเล็กแปลงใหญ่แปลงย่อยใหญ่มากๆนะคะ สามารถสร้างโรงแรมสร้างโรงพยาบาลอะไรใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ เรามีที่ดินหลากหลายขนาดหลากหลายราคานะคะ
Wow.
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ไร่ละ 3 ล้านบาทนะคะ ถ้าสนใจ อยากนัดเข้ามาชมโครงการนะคะ ยินดีด้วยความยินดีมากๆเลยนะคะ แก้วจะพาท่านมารับรองที่บ้านแห่งนี้นะคะ แล้วมาสัมผัสบรรยากาศจริงกันเลยนะคะ ถ้าต้องการค้างคืนนะคะ เราก็ด้วยความยินดีอีกเช่นกันนะคะ เราจะได้เห็นบรรยากาศของเขาค้อนะคะ ทุกทั้งกลางวันและกลางคืนทุกช่วงเวลานะคะ
Wow.
มาสัมผัสบรรยากาศในช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น และยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ถ้าเป็นช่วงปกติทะเลหมอกก็จะบางๆนะคะ แล้วก็มีภูเขาห้อมล้อม แต่ถ้าเรามาในช่วงหนาวเนี่ยทะเลหมอกก็จะเยอะและสวยมากเลยนะคะ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินไว้สร้างบ้านพูลวิลล่านะคะ เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ แล้วก็ทำรีสอร์ทนะคะ เรามีที่ดินแบ่งขายทั้งแปลงเล็กแปลงใหญ่แปลงย่อยใหญ่มากๆ แบบสร้างโรงพยาบาลสร้างทำสนามกอล์ฟก็มีนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามา สัมผัสบรรยากาศจริง มาชมบรรยากาศถ้าท่านได้เข้ามาที่นี่นะคะ เห็นที่ดินแล้ว ที่ดินสวยทุกแปลงนะคะ สวยด้วยธรรมชาติของที่ดินที่นี่นะคะ แล้วก็เรามีการดูแลนะคะ มีการปรับแต่งตัดหญ้าดูแลให้อย่างดีเลยนะคะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะคะ แวะเข้ามาสอบถามหรือติดต่อทักแก้วเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ